นะ ในฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบโดยความเชื่ออิสอัคจึงอวยพรยาโคบและเอซาว สำหรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในภายหน้าในการศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าตอนนี้เราพูดถึงความสำคัญของการกล่าวคำอวยพรนะคะ เราควรจะประกาศการอวยพรอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ถ้าเรามีความเชื่อเราสามารถที่จะอวยพรบรรยากาศที่ไม่ดีให้เป็นบรรยากาศที่ดีได้ เพราะว่าเราเป็นลูกของพระเจ้านะคะคำที่เราประกาศออกไปคำอวยพรที่เรา อวยพรคนอื่นหรือประกาศหรือกล่าวออกไปหรืออธิษฐานอวยพรคนอื่นด้วยความเชื่อมันจะมีผลเกิดขึ้นจริงๆนะคะ เราไม่ต้องไปมีความคิดว่า ก็เราก็พูดไปลอยๆอวยพรไปลอยๆไม่ใช่นะคะ คำพูดของเราที่มีความเชื่อการอวยพรของเรา ที่เราพูดด้วยความเชื่อมันจะไม่สูญเปล่าถ้อยคำแห่งการอวยพรที่เราจะอวยพรคนอื่นหรือกล่าวประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อเรากำลังเชื่อมต่อจากสวรรค์เชื่อมต่อจากพระเจ้าเพราะความเชื่อของเราเชื่อมต่อจากพระเจ้ามาสู่ คนที่เรากำลังอวยพร และเมื่อเราจดจ่ออธิษฐานเพื่อที่จะอวยพรเขาจริงๆ คนเหล่านั้นก็จะได้รับพระพรจริงๆ ความเชื่อที่อยู่บนพื้นฐานของการเปิดเผยแห่งพระคำของพระเจ้านั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้ถ้อยคำหรือคำอวยพร ไปถึงใครก็แล้วแต่ที่เขาตั้งใจเราก็มีความเชื่อมีถ้อยคำไปถึงคนคนนั้น คนที่รับก็จะมีชัยชนะ คนที่รับคำอวยพรจากคนที่ เขามีความเชื่อเขามีชีวิตที่รักพระเจ้าเขามีชีวิตที่ให้เกียรติพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าเมื่อเรารับคำพรจากเขาเราเองก็จะได้รับพระพรด้วย จะเป็นฤทธิเดชจะทำให้คนที่ได้รับคำอวยพรชนะไปด้วยกัน ในพระคำของพระเจ้าตอนที่อ่านให้ฟังสักครู่ในฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบ โดยความเชื่ออิสอัคจึงอวยพรยาโคบและเอซาวสำหรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในภายหน้า พ่อแม่ อวยพรลูกลูกก็จะได้รับพระพร พี่เลี้ยงหรือหัวหน้าเซลล์หรือปุโรหิตในคริสตจักรผู้นำอวยพรธรรมิกชน เขาจะได้รับพระพรจริงๆ ถ้าคนนั้นรับเอาด้วยความเชื่อฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบเอ็ดกล่าวว่าโดยความเชื่อเมื่อยาโคบใกล้จะตาย จึงอวยพรบุตรแต่ละคนของโยเซฟและได้นมัสการพระเจ้า ขณะที่ยันกายบนหัวไม้เท้าของท่าน ก็ลุกขึ้นเพื่อที่จะมาอวยพร ลูกๆหลานๆแม้ว่าท่านจะแก่ชราหรือว่าสุขภาพของท่านก็ไป ในทิศทางที่จะไปอยู่กับพระเจ้าแล้วแต่ท่านก็ยังตั้งอกตั้งใจ ที่จะลุกขึ้นที่จะอวยพรลูกๆหลานๆ หรือยังไม่แก่หรือยังไม่ใกล้จะตายเราก็สามารถอวยพรได้เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่จะให้สิทธิอำนาจกับเรา ในการที่จะอวยพรทุกคนด้วยความเชื่อ นี่เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นจริงๆที่ ตอนที่ยาโคบแทบจะมองไม่เห็น นะสายตาของเขาพร่ามัวไปหมดเขาก็ยังตั้งใจที่จะอวยพรเพราะว่าคำพรนั้นเป็นฤทธิเดชมันเกี่ยวข้องกับอนาคตของลูกหลาน เมื่อนะคะพ่อแม่อวยพรเมื่อผู้นำอวยพรเมื่อผู้รับใช้พระเจ้าปุโรหิตของพระเจ้าอวยพร มันเกี่ยวข้องกับอนาคตของคนคนนั้นด้วยที่จะ เป็นตามคำอวยพร นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเมน สรรเสริญเราขอบคุณพระเจ้านะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้เผยพระวจนะบางทีเขาจะเรียกบางคนมาอวยพรบางคนเขาจะเรียกบางคนมาอธิษฐานเผื่อวางมือ ทำบางสิ่งบางอย่างมันเกี่ยวข้องกับการเปิดเผยสำแดงมันเกี่ยวข้องกับการที่พระเจ้านะคะบอกเขาแล้วเขาก็ทำแม้แต่โยเซฟพ่อของเด็กๆบอกยาโคบให้วางมือ ยาโคบมองไม่เห็นแต่ยาโคบ วางมือ ด้วยความเชื่อวางมือเพราะว่าพระเจ้าสั่งให้เขาวางมือไขว้ มือขวาไปวางบนน้องมือซ้ายไปวางมือพี่ ไม่ใช่ว่าเขาทำเองนะไม่ใช่เขาเลือกที่รักมักที่ชังแต่พระเจ้าบอกเขาเปิดเผยสำแดงว่าเขาควรจะใช้มือด้านไหนวางมือด้านวางวางน้องวางพี่เพราะมันเกี่ยวข้องกับ อนาคตของทั้งน้องและก็ทั้งพี่ พระเจ้ารู้อนาคตของเราพระเจ้าใช้คนมาวางมือให้กับเราใช้ปุโรหิตของพระเจ้าใช้พ่อแม่ก็ดีใช้ผู้เผยวจนะใช้ผู้รับใช้พระเจ้าที่เขามีของประทาน เขาก็จะทำตามการเปิดเผยสำแดงที่พระเจ้าให้กับเขาว่าเขาควรจะวางมือให้กับใครและเขาควรจะพูดอะไรถ้อยคำอะไรที่มาจากพระเจ้าให้กับคนคนนั้นมันเกี่ยวข้องกับการเปิดเผยสำแดงเพราะฉะนั้นให้เราจดจ่อหรือว่าตั้งใจที่จะรับคำอวยพรจากคนที่มีการเจิมจากคนที่เขาร้อนรนแล้วก็รักพระเจ้า อาจจะเกี่ยวข้องกับผู้ที่พระเจ้าได้ทรงให้สิทธิอำนาจในการที่จะอวยพรด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในคริสตจักรเราก็จะรับพร เราก็จะรับคำอวยพรจากปุโรหิตจากผู้นำจากนะคะคนของพระเจ้าเมื่อนะคะเราเข้ามา ให้เรามารับ คำอวยพร มันเกี่ยวข้องกับแผนการของพระเจ้า มันเกี่ยวข้องกับการเปิดเผยสำแดงด้วยมันเกี่ยวข้องกับพระพรที่พระเจ้าจะอวยพรเรา เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราเข้าใจว่าเมื่อเรามาหาพระเจ้าเมื่อเราเข้ามาในคริสตจักรพระเจ้ามีพระพรให้กับเรา พระเจ้าได้ทรงเจิมและแต่งตั้งคนของพระเจ้าผู้รับใช้ของพระเจ้าไว้เพื่ออวยพรธรรมิกชนทุกคนที่เข้ามารับเอาด้วยความเชื่อเขาจะรับพระพร ถ้าพระเจ้าเปิดเผยบอกว่าอธิษฐานเพื่อโรคมะเร็งให้หาย ถ้าคนนั้นเปิดใจรับเอาเขาก็หายจริงๆเราก็เห็นนะในโบสถ์เราหลายคนเลยทีเดียวไม่ได้มาที่โบสถ์มาหาหมอมะเร็งแต่มาหาคนของพระเจ้าที่มีการเจิมที่มีฤทธิเดชเพียงแต่เขาเอาความเชื่อมารับเอาและถ้อยคำของเจ้าผ่านผู้รับใช้ผ่านของประทานที่อยู่ในคริสตจักร วางมือให้กับท่านท่านจะหายเป็นปกติ บางคนหายฉับพลันบางคนก็ดีขึ้นเรื่อยๆและจนหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือถ้อยคำแห่งการอวยพร ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ในคริสตจักร พระเจ้าเจิมไว้แต่งตั้งเอาไว้เพื่อที่จะมาอวยพรพี่น้องอวยพรธรรมิกชน ถ้าเรายอมรับ ให้เกียรติปุโรหิตของพระเจ้าท่านจะรับพระพร และท่านจะมีชีวิต มีอนาคตที่ดียอดเยี่ยม เอเมนการที่เราได้รับนะคะคำอวยพรมันเกี่ยวข้องกับอนาคตของคนคนนั้นด้วยที่จะไปสู่ชีวิตที่อยู่ในแผนการของพระเจ้าแล้วก็อยู่ในคำอวยพรไม่ใช่คำสาปแช่งนี่คือสาเหตุนะคะทำไมพระเจ้าจึงให้ คนของพระเจ้าอวยพร อวยพรคริสตจักรอวยพรผู้เชื่ออวยพรธรรมิกชนนี่คือหน้าที่ของปุโรหิตหน้าที่ของผู้รับใช้ ไม่ได้ไปสาปแช่งใครแต่ว่าไปอวยพรเปลี่ยนบรรยากาศให้พี่น้องธรรมิกชนอวยพรจนเขาได้รับพระพรถ้ายังไม่ดีขึ้นก็อวยพรต่อไป ถ้าคริสตจักรยังไม่เจริญก็อวยพรจนคริสตจักรเจริญและอวยพร คนที่เจ็บป่วยถ้าเขายังไม่หายก็อวยพรจนเขาหาย ขนาบโรคภัยขนาบปัญหาขนาบคำสาปขนาบความบาปและผีร้ายวิญญาณชั่วนี่คือหน้าที่ของปุโรหิตมีเพื่อจะช่วยเหลือนะธรรมิกชนพระเจ้าเจิมและแต่งตั้งไว้เพื่อที่จะทำการของพระเจ้าปกป้องฝ่ายวิญญาณปกป้องนะคนของพระเจ้าเพราะฉะนั้นขอให้เราให้เกียรติผู้นำแล้วผู้นำก็จะเป็นพระพรสำหรับท่านถ้าท่านไม่ให้เกียรติท่านกำลังชัตดาวของประธานของผู้นำคุณจะไม่ได้รับพระพรแทนที่เราจะได้รับพรแต่เราก็จะถูกสาปแช่ง ก็เหมือนกับลูกไม่ให้เกียรติพ่อแม่ถ้าเราไม่ให้เกียรติเขาไม่ให้เกียรติคนที่เลี้ยงดูเราแทนที่เราจะได้รับพระพรแต่เราจะถูกสาป เราจะหากินไม่ขึ้นไม่เจริญรุ่งเรืองหรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเพราะฉะนั้นให้เราทำดีกับคนที่มีพระพร และเราก็จะรับพระพร และเราก็จะไปดีมาดีและเราก็จะสูงขึ้นทางเดียว นี่คือง่ายๆในการที่เราจะรับพระพรถ้าชีวิตเรายังไม่เปลี่ยนก็รับพรไป และพระเจ้าก็จะเปลี่ยนและพระเจ้าจะให้อนาคตที่ดีกับเราเพราะว่าพระเจ้าทรงเจิมทรงแต่งตั้งคนของพระเจ้ามาเพื่อที่จะอวยพรเรา เอเมนนี่คือข่าวดีสำหรับการเข้ามาหาคนของพระเจ้าแล้วก็คริสตจักร และในครอบครัวเราก็มีพ่อแม่ที่ดูแลแล้วก็อวยพรเราทุกวี่ทุกวันเพื่ออีกาจะไม่จิกตาเรานะคะ แม้ว่าเราจะเป็นเช่นไรพระเจ้าก็จะเปลี่ยนเราได้เพราะคำอวยพร มันมีความหมายว่า ฤทธิเดชของพระเจ้าไปถึงคนนั้นเอเมนขอบคุณพระเจ้าให้เราเชื่อว่าพระเจ้าทรงเจิมแล้วก็แต่งตั้งคนที่จะ มาอวยพร นะแม้แต่คนในคริสตจักรด้วยกันคนที่เขารักพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าสามารถอวยพรคนอื่นๆได้ก็จะเป็นฤทธิเดชเหมือนกัน ก็จะมีตามลำดับนะคะเพราะฉะนั้นให้เราแจกจ่ายคำอวยพรถ้าเรารักคนเราจะอวยพรเขาแม้เขายังไม่สมบูรณ์แบบแม้เขายังไม่พร้อมแม้เขายังไม่ดีแต่เราก็จะอวยพรจนเขาชนะจนเขาได้ดีจนเขาเจริญขึ้นเพราะเรารักเขาเพราะว่าพระเจ้าทรงให้สิทธิอำนาจกับเราที่จะเปลี่ยนเหตุการณ์ร้ายกลายเป็นดีให้กับเขาอวยพรจนเขาชนะอวยพรจนเขาหายโรคอวยพรจนเขามีอนาคตที่สดใส นี่คือความรักของพระเจ้าถ้าคนไม่เชื่อพระเจ้านะคะถ้าไปทำให้เขาผิดใจเขาก็จะแช่งเอา หรือไม่เขาก็จะขิงก็ราคาก็แรงใช่ไหมเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำเราเราต้องการคำอวยพรถ้าเรามีสามีสามีมาแช่งเรามันจะติดจริงๆนะ เพราะฉะนั้นสามีต้องอวยพรภรรยาอวยพรลูกถึงจะเห็นสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นไม่ใช่ มาแช่งด่ากันแม้แต่ภรรยาก็เหมือนกันเราก็ต้องอวยพรกันไปอวยพรกันมาในครอบครัวในคริสตจักรเหมือนกันนะคะผู้นำก็ต้องที่จะอวยพรประชากรของพระเจ้าจนเขาเติบโตจนเขาเจริญขึ้นจนเขาเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณแม้ว่าเขาจะทำสิ่งที่ผิดพลาดแม้ว่าเขาจะมีอะไรหลายอย่างที่ไม่ดีแต่ด้วยความรักของพระเจ้าเราจะอดทนเราจะอวยพรเขาจนแผนการแผนงานของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของคนมากมายเพราะเราถูกเจิมและแต่งตั้งมาเพื่อที่จะอวยพรและทำลายทุกคำสาปแช่งให้กับผู้คนและก็ต่อต้านบาปต่อต้านมารต่อต้านผีให้กับผู้คนและกำจัดความสกปรกโสโครกโสมมออกไปจากผู้คนนี่คือหน้าที่ของผู้รับใช้ของพระเจ้าหรือว่าของประทานในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่สิบเอ็ดยาภิบาลอัครทูตผู้เผยผู้ประกาศอาจารย์ที่จะร่วมพลังกันในการกำจัดบาปกำจัดเชื้อที่ไม่ดี พระเจ้าให้สิทธิอำนาจกับเราเพราะฉะนั้นก็ขอพระเจ้าเจิมผู้รับใช้พระเจ้าในการที่จะเข้มแข็งในการที่จะอดทนในการที่จะมีความรักหวานพระพรเรื่อยไปอย่าให้คำไม่ดีออกจากปากผู้รับใช้เพราะว่ามันจะมีผลต่อธรรมิกชนเพราะฉะนั้นธรรมิกชนพี่น้องก็ต้องหาวิธีที่จะได้รับคำอวยพร ทำสิ่งที่ดีเพื่อเราจะรับพระพรเราจะให้เกียรติการเจิมนี้เพื่อเราจะรับพระพรทั่วหน้าจริงๆพี่น้องนั้นคริสตจักรของพระเจ้าจะเจริญเมื่อมีคำอวยพรมาถึงคริสตจักรแม้ว่าเราจะเจอความยากลำบากเชื่อเถอะคำอวยพรจะปกคลุมคำอวยพรของปุโรหิตจะปกคลุมแล้วก็จะช่วยให้เราผ่านพ้นวิกฤตได้ เอเมนเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องน่ากลัวที่สุดก็คือว่าคนที่ไม่มีใครอวยพร <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าพระเจ้ามีบทบาทนี้เพื่อที่จะให้เราได้รับพระพรก็คือมีผู้ที่จะอวยพรเรามีคนอธิษฐานเผื่อเราไหมเรามีปุโรหิตของพระเจ้าคอยที่จะอวยพรเราไหมคอยที่จะปกป้องเราไหมอย่าให้มีวี่แววว่าไม่มีใครอธิษฐานเผื่อเราเลย เพราะฉะนั้นในพระคำของพระเจ้าตอนหนึ่งที่บอกว่าขออย่าให้เราขาดคนอวยพรเราหรือคนอธิษฐานเผื่อเราเพราะมันอันตรายเราไม่สามารถอยู่ลำพังได้ยิ่งแต่ไม่มีคนอวยพรไม่พอมีแต่คนแช่งด่าเขาก็แช่งเราทุกวันเพราะเราทำไม่ดีนิสัยไม่ดีแล้วโดยเฉพาะคนที่ใกล้ตัวเราก็ยังมาแช่งเราอีกด่าเราอีกนะแช่งทุกวันทุกวันรับรองเลยนะคะตายแน่ๆตายอย่างเขียดไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด แต่วันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่เราจะให้คนของพระเจ้าเป็นคนที่อวยพรเรา หรือคนที่รักพระเจ้า หรือพ่อแม่ที่รักพระเจ้ายิ่งแต่ดีที่เขาจะอวยพรลูก และเขาก็จะได้รับพระพรจริงๆนะคะ เมื่อยาโคบอวยพร ลูกเขาก็ได้รับพรจริงๆ เพราะฉะนั้นอย่าให้เราดูถูกคำอวยพร เราต้องเชื่อเรื่องคำอวยพร คนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าเนี่ยเขาแสวงหาสิ่งเหล่านี้ เมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าเราจะต้องฉลาด เราจะขอพรจากผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมและแต่งตั้งไว้ เพื่อที่จะเป็นพระพรต่อเรา ให้เขาอวยพรให้เรา อวยพรทุกวันเรื่อยไปยิ่งดี อวยพรจนเราได้ดี เพราะฉะนั้นก็อย่าให้เราขาดคำอวยพรของปุโรหิต ของคนของพระเจ้าของผู้รับใช้พระเจ้า เพราะว่านั่นคือของประทานที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ เพื่อที่จะประกาศพระพรเหนือชีวิตของเรา เอเมน ฮาเลลูยา วันนี้นี่คืออาณาจักรฝ่ายวิญญาณ นี่คืออาณาจักรของพระเจ้าที่พระเจ้า จะเตรียมคำอวยพรมาถึงธรรมิกชน เห็นไหม ถ้าเราไปอ่านพระคัมภีร์เดิม เราก็เห็นว่าปุโรหิตทำหน้าที่พาประชากรของพระเจ้า แล้วก็มารับคำอวยพร พระพรเหล่านั้นก็จะมาถึงนะคนที่หิวกระหาย เอเมน เพราะฉะนั้นพระพรจากปากคนที่มีการเจิมจากปากผู้รับใช้ของพระเจ้าจะทำงานโดยผ่านการกล่าวถ้อยคำออกมาด้วยความเชื่อด้วยความมั่นใจ แล้วคนนั้นจะรับการปลดปล่อย เอเมน ฉันก็ตื่นเต้น วันนี้ก็พี่น้องที่อยู่ทางเยอรมันก็รายรายงานผลมาอีกว่าเขานอนได้ จากนอนมาได้ แล้วก็ทรมาน เขาก็อยากจะเจอตัวเป็นๆ <laughs> เขาอยากจะมาเจอ ฉันก็บอกว่าถ้าพระเจ้าทรงนำฉันไปยุโรป ฉันก็จะได้มีโอกาสเจอ และเขาก็จะมาเจอให้ได้นะคะ ถ้าพระเจ้าทรงนำนะ ถ้าพระเจ้าไม่นำก็ไม่เป็นไร เชื่อว่าพระเจ้าจะทรงจะเตรียมสำหรับการไปทัวร์รับใช้พระเจ้าในแถบนั้นอีกครั้งหนึ่ง ถ้าพระเจ้าทรงนำไม่มีใครที่จะปิดได้ แต่ถ้าพระเจ้าไม่ให้ไปนั่นแหละ เราถึงจะไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นขอให้อยู่ในการทรงนำที่มาจากพระเจ้า เอเมน นี่คือเหตุผลที่พระเจ้าให้คริสตจักรเป็นพระพรต่อโลกใบนี้ โดยเฉพาะคนที่เข้ามาก่อน ก็จะรับพระพรก่อน แล้วก็จะรับพรแล้วก็ออกไปเป็นพร เป็นพรที่ถูกต้อง เพราะว่าเป็นคนของพระเจ้า ไม่ได้พรที่ผิด พรที่ผิดก็คือเป็นพรที่มาจากผีปีศาจ มาจากคนทรงพ่อมดหมอผี แต่พรที่ถูกต้องและบริสุทธิ์ เพราะว่าเป็นของพระเจ้า ผ่านคริสตจักรผ่านการเจิมการแต่งตั้ง ให้เราเชื่อเรื่องคำอวยพร เราจะรับจริงๆเราจะได้รับพระพรจริงๆและถ้าเราเปิดใจรับพระพรคำอวยพร พรนั้นจะมาเหนือท่านจริงๆ ท่านจะเป็นคนแห่งพระพรถ้อยคำเหล่านั้นจะนำวิถีชีวิตของเราตามพระประสงค์ของพระเจ้าและเราก็จะดำเนินชีวิตอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าน้ำพระทัยของพระเจ้าก็คือพระเจ้าจะไม่ให้เราล้มเหลวพระเจ้าจะให้เราประสบความสำเร็จพระเจ้าจะให้เราเจริญรุ่งเรืองพระเจ้าจะปกป้องพระเจ้าจะคุ้มครองสุขภาพดีวิถีเลือดก็จะเกิดขึ้นป่วยได้หายได้จนได้รวยได้เป็นหนี้ได้หมดหนี้ได้เจอความยากลำบากก็สามารถที่จะมีความสุขมีความชื่นชมยินดีได้เราจะไม่ได้อยู่ในความทุกข์ความโศกเศร้าตลอดไป พระเจ้าเปลี่ยนฤดูกาลให้กับเราอยู่ตลอดเวลา สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าวันนี้ก็จะแบ่งปันในเรื่องนี้ก็คือคำอวยพรที่มาเหนือเราก็ขอให้เรารับเอาด้วยความเชื่อแล้วก็ผู้ที่อวยพรก็อวยพรด้วยความเชื่อเราก็จะเห็นชีวิตที่เหนือธรรมชาติความเจริญรุ่งเรืองสุขภาพชัยชนะหลายคนเลยทีเดียวนะคะฉันก็ประทับใจคุณถมเราเนี่ยโอ้พี่น้องเอ๋ยเขาขยันมาหาฉัน ทุกวันอาทิตย์เขาก็จะเอาแขนที่มันบวมโอ้ บวมใหญ่นะคะเขามารับคำอวยพรเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมให้โรคอยู่กับเขาเลยเขาจะต้องหายให้ได้ทุกครั้งเขาก็พยายามพาสังขารที่ไม่เรียบร้อยหรือว่าแบบมาแบบทุลักทุเลนะฉันเห็นนะเนาะโอ้โห บวมแล้วก็มาให้ฉันวางมือแทบทุกอาทิตย์เลย เขาขยันมาหาฉันก็ขยันวางมือเขาเชื่อฉันก็เชื่อฉันก็วางมือเรื่อยไปวางมืออาทิตย์ที่ผ่านมาแฟบหมดเลยไม่มีเหลือเลยนี่เป็นเรื่องที่เขาเชื่อเรื่องคำอวยพรของผู้รับใช้เขาเชื่อว่าถ้าผู้รับใช้อวยพรเขาเขาจะหาย ถ้าผู้รับใช้พระเจ้าวางมือให้กับเขาเขาจะรับการรักษาโอ้ความเชื่อของเขาเนี่ย โอ้ฉันยอมรับจริงๆนะคะที่ที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่เขาหาย น่าจะเป็นสักสองสามอาทิตย์ที่มันแฟบไปเห็นมันบวมก็เรียกว่ามันเป็นก้อนโตๆเลยนะมันไม่ใช่คนมีกล้ามนะคะบวมมาเลยแหละต้องไปฟังเขาพูดเอง เขาก็จะหอบผ้าสีขาวๆผ้าก๊อซสีขาวนี่มาหาฉันแล้วก็จะยกแขนให้ วางมือให้ฉันด้วยผู้เผยวางมือให้ฉันด้วย วางมือให้ฉันด้วยทุกอาทิตย์วางมือให้ฉันด้วย วางมือให้ฉันด้วยฉันก็วางทุกอาทิตย์วางทุกอาทิตย์ยุบเลยหายอาทิตย์ที่ผ่านมาแฟบเลยไม่หลงเหลือเยื่อใย <laughs> นี่คือการประกาศพระพรของพระเจ้าเหนือชีวิตของผู้ที่ต้องการได้รับพระพร ถ้าคุณเชื่อมาเลย ฉันก็เชื่อเหมือนกันถ้าพี่น้องเชื่อว่า พระเจ้าทรงเจิมและแต่งตั้งผู้รับใช้เอาไว้เพื่อที่จะเป็นพระพรมาเลยมาขอพรเลยจะให้ดู ฉันอาจจะไม่มีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับวัตถุให้กับคุณแต่ถ้อยคำนั่นแหละจะไปผลิตนะสิ่งที่คุณต้องการพระเจ้าจะให้เมื่อคุณมารับเอาเมื่อพี่น้องมารับเอาด้วยความเชื่อฉันก็เชื่อมาสิต่างคนต่างเชื่อพระพรก็จะไปไหนล่ะเรือล่มในหนอง พระพรก็จะเข้ามา แต่พี่น้องเป็นมะเร็งฉันก็จะสาปโรคมะเร็งออกไปตัดโรคมะเร็งออกไปก็จะอวยพรพี่น้องจนพี่น้องหาย ขอบคุณพระเจ้าในช่วงที่พี่น้องมันจะมี น่าจะเป็นช่วงทัก ประมาณ สองสาม เดือนมีอยู่วันหนึ่งที่พระเจ้าพูดกับฉันว่าพระเจ้าจะให้การเจิมฉันเนี่ยรักษาโรคมะเร็งแล้วก็ช่วงนั้นนะคนเป็นโรคมะเร็งหลายคนเลยทีเดียว เข้ามาเราก็ขอบคุณพระเจ้าเราก็ได้ยินข่าวว่าคนนี้ก็หาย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 โอ้ตื่นเต้นก็จะประกาศนะคะใครที่เป็นมะเร็งหรือใครที่ป่วยเชื่อว่าพระเจ้าทำได้ขอให้นำคนเจ็บคนป่วยเข้ามา ในวันอาทิตย์ก็ดีในวันธรรมดาก็ดีแล้วก็ข่าวดีก็คือเราก็จะทำการประกาศรักษาโรคอยู่ที่หน้าโบสถ์ใครเจ็บป่วยเอาตอนเย็นๆเพราะว่าตอนเย็นนี้ก็จะมีคนเดินมาด้วยประกาศด้วยแล้วก็เราก็เริ่มที่จะอธิษฐานเผื่อเรื่องนี้เจาะจง นะก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งผ่านหัวหน้าเซลล์นะคะเราก็ดูว่าใครเจ็บป่วยให้เราสงสารเขาให้เราพาเขามาจันเด่งก็จะต้องพึ่งพระเจ้าเต็มที่เหมือนกันเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือของพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเจิมและแต่งตั้งไว้แล้วนะคะเราก็ต้องทำตามบทบาทถ้าเราไม่ทำนี่แหละเราไม่สัตย์ซื่อเราไม่ต้องไปดูว่าเราเป็นใครเรารู้แต่ว่าพระเจ้าเลือกเรามาเราก็เจิมเราไว้เราก็ทำตามหน้าที่บทบาทและพระเจ้าจะให้การเจิมนั้นไหลเพราะฉะนั้นได้รับคำเผยมาเยอะเกี่ยวข้องกับวางมือคนตายแล้วฟื้นแล้วก็อธิษฐานเผื่อคนเจ็บคนป่วยก็หายนะเมื่อสักครู่ก่อนที่จะเข้ามารายการอังกฤษเขาก็เปิดดูรายการหนึ่งที่เขาเป็นพยานแต่คนนั้นก็ตายไปแล้วแหละที่ชื่อนิคมที่อธิษฐานที่เขาตายไปแล้วหมอก็ลง เอ่อก็เรียกว่าลงความดูว่าเซ็นใบตายให้สามหมอ <laughs> ที่บุรีรัมย์นี่แหละ ตายไปแล้วแต่ว่าแม่ของเขาเนี่ยก็ไม่อยากให้ลูกตายก็เลยโทรมาหาคุณมณีคุณมณีก็ส่งเรื่องมาถึงดิฉันดิฉันก็เลยอธิษฐานเผื่อขับวิญญาณความตายแล้วเขาก็ฟื้นขึ้นมาจริงๆหมอก็งงเขาก็มาถ่ายทำ YouTube เพื่อที่จะลงประกาศนะคะ แต่ก็เมื่อเขาหายจนเขาไปทำงานน่าจะเป็นพีละเพลินนี่แหละนะจนเขามาทำงานได้จนเขาเป็นปกติแต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่มาก็คือไม่มาโบสถ์ถ้าคุณไม่มาโบสถ์ถ้าคุณไม่มาเชื่อพระเจ้า และไม่เอาพระเจ้าคุณก็ไม่สามารถที่จะปกป้องชีวิตของคุณได้เพราะว่าเมื่อพระเจ้าให้เราหายแล้วเราต้องมาโบสถ์เราต้องมาขอบคุณเราต้องมาเชื่อและวางใจในพระเจ้านะคะเพื่อผีจะไม่มาเล่นงานเราได้อีกไงคะ แต่เขาไม่ยอมมาแล้วก็ไม่เชื่อเขาคงจะคิดว่ามาหายโรคแล้วก็แล้วไป ที่เราหายโรคเพราะว่าเพราะถ้อยคำของผู้เผยพระวจนะหรือนะคะธรรมิกชนเราอธิษฐานเนี่ยคำอวยพรของเราคำอธิษฐานของเราตัดผีออกวิญญาณความตายออก ขับวิญญาณความตายและให้เขาฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยโดยฤทธิเดชพระนามพระเยซูถ้าเราปฏิเสธพระเยซูแล้วใครจะปกป้องเราอันนี้เขาคิดไม่ได้ก็น่าสงสารแล้วก็ไปตามนะคะแต่เขาก็จะอ้างบอกเอ่อไม่มีเวลาไม่มีเวลานะอันนี้ก็น่าเสียดายเมื่อเขาไม่เอาพระเจ้าวิญญาณความตายก็ไล่ล่าขอพระเจ้าปกป้องเรานะคะที่เราจะเข้าใจว่าพระเจ้าน่ะมีพระพรให้กับมนุษย์แต่มนุษย์เนี่ยเย่อหยิ่งไม่ต้องการคำอวยพรไม่ต้องการการปกป้องและแถมยังไปทำบาปอีกนะคะ อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องรู้นะคะว่าผีมีจริงและพระเจ้าก็มีจริงเราจะไม่เล่น ขอพระเจ้าให้เราที่จะหูตาสว่างที่เราจะใช้ชีวิตอย่างถูกต้องที่เราจะหิวกระหายคำอวยพรและเราจะหิวกระหายสิ่งที่มาจากพระเจ้าเมื่อพระเจ้าให้กับเราเราต้องใส่ใจสนใจนะคะนี่คือวิธีที่เราจะต้องเรียนรู้เรียนที่จะรับจากพระเจ้าเมื่อพระเจ้าให้เราก็ต้องมารับเอาด้วยความเชื่อข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับโอ้ปุ่งจักรในวันนี้ที่เราจะตื้อเอาพระพรตื้อเอาคำอวยพรจนเราประสบความสำเร็จจนเราหายโรคจนวิญญาณความตายออกไปจากและจนวิญญาณแห่งความบาปและคำสาปที่ไล่ล่าเรามันหลุดออกไปจากชีวิตของเราขอให้เราที่จะโอ้พวงจะค่ะตื้อเอาพระเจ้าตื้อเอาพระพรตื้อเอาการเจิมเพื่อเราจะรุ่งเรืองเพื่อเราจะมีสุขภาพดีเพราะพระเจ้าทรงเจิมและแต่งตั้งคนของพระเจ้าเมื่อมาเพื่อที่จะเป็นประโยชน์เพื่อจะเป็นพระพรมหาศาลเราจะรับคำอวยพรจนกว่าเราจะเจริญจนกว่าเราจะเข้มแข็งจนกว่าเราจะก้าวหน้าจนกว่าเราจะเจริญรุ่งเรือง เพราะเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงเจิมของประทานแล้วก็แต่งตั้งไว้เพื่อจะมาอวยพรคนของพระเจ้าเพื่อประโยชน์มหาศาลสำหรับคนที่ทอมใจรับคำอวยพรเขาจะรับพระพรยสันแน่นพูนล้นขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าเรามอบพระองค์เจ้าค่ะซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ